เห็ดผึ้งแดงครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกัน อยู่โคกเขาบังเหย ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิล่ะครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2568 เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีครับ มีหมอกลงตอนเช้า อู้ครับ สูดอากาศอันบริสุทธิ์เข้าปอดเนาะ มีแฮง มีกำลังใจสู้งานต่อไปครับ จั่งใดก็มาลุ้นนำกันครับมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมานบ่ บ่ทันได้หยังดอกครับ <laughs> ในกะต่าบ่ทันมีหยังอยู่ ว่าก็ขึ้นมาครับมื้อนี้เฮาขึ้นมาสายๆเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ลุ้นไปนำกันครับ ว่าสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ ไปครับ เช้านี้เฮาก็ขึ้นมาโพนน้อยก่อนเลยครับ มาลุ้นนำกัน ว่าโพนน้อยสิมีบ่ ยังบ่เห็นอยู่ครับ บานหนึ่ง โอ้ งามอยู่ครับ ดอกแรกแหกหมานสำหรับเช้านี้ อยู่โพนน้อยเลย เห็ดก่อแดงใหญ่ครับ ดอกแรก ไป ลุ้นต่อไป มีดอกเดียวครับ ได้ส่ำนี้แหละครับ ไป ลุ้นนำกันต่อไปครับ ย่างมาอีกโดนเติบครับ เบิ่ง <laughs> มาพ้อเห็ดผึ้งเหลืองดอกหนึ่งครับ มาเบิ่งเห็ดที่เฮาปกไว้แต่มื้อก่อนเนี่ยครับ เบิ่ง สิใหญ่บ่ โอ้ย บ่ใหญ่เลยครับ ดอกนี้ใหญ่อยู่ ไข่เห็ดละโงกเหลืองครับ สีเหลืองชัดเจน มาเบิ่งเห็ดเผิ้งนกยูงที่เขาปกไว้ครับดอกนี่ นี่ ใหญ่แล้ว ดอกนี้บ่ได้ปกเด้อครับนี่ ห่างคักอยู่ครับเห็ดมื้อนี้ เบิ่งเห็ดเผิ้งดอกนี้ครับ อยู่ใต้ขอนไม้ครับ โอ้ ขึ้นบ่ได้ครับ เห็ดเผิ้งขมิ้นครับ เห็ดเผิ้งเขาก่ำครับ เห็ดเผิ้งแดงครับ เห็ดเผิ้งเทียนครับ ครับ เบิ่งผลงานนี่แหละครับ มื้อนี้หัวก็ได้ส่ำนี้ละ เห็ดเผิ้งแดงครับ โอ้ เห็ดคกครับ จ้ะ แม่นหมดครับจ้ะ พุ้นน่ะ เห็ดคก เฮาบ่ได้เอาครับเนี่ย แต่บางท่านเพิ่นก็กินได้นะครับ มันบ่แม่นเห็ดเบื่อเด้ แต่ว่ามันกินได้ครับนะ แต่ว่าบ้านลูกจ้างบ่ค่อยนิยมกินกันเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ เอาไปนึ่งกินคือเห็ดถ่านเนี่ยครับนะ นะครับ เห็ดคก เห็ดก้นคกนั่นแหละครับเนี่ย กินแซ่บคือกันครับ แต่ว่าผู้ลางคนอาจจะแพ้เนาะ ผู้ลางคนอาจจะมีไอ้มึนเมาหรือว่าท้องเสียครับเนี่ย นะครับ ต้องนึ่งสุกๆครับ ผู้ใดธาตุแข็งๆธาตุดีๆก็กินได้ครับเนี่ยแซ่บคือกัน คือกันละกับเห็ดถ่านนะครับเนี่ย เหนียวนุบๆหรอครับยำพุ่นนะครับ เต็มอยู่พุ่นนะ ผู้ใดสิเอามาเก็บเอาเด้อสิพามาเก็บครับเนี่ย หลายเลยค่ะพุ่นนะแม่นหมดละครับพุ่นนะ ไปส่วนเฮาก็ เลาะหาเห็ดก่อต่อไป เบิ่งเห็ดโคกแล้วก็มาเบิ่งเห็ดก่อครับอันนี้ อยู่ห่มเดียวกันเกิดนำกัน เห็ดผึ้งไข่ครับ เห็ดเบื่อ เห็ดผึ้งเทียนครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับโอ้เอาได้บ่น้อ โอ้แก่แล้วครับ โอ้เอาบ่ได้เลย ค่อยเป็นเชื้อซะ นี่มีดอกนุ่มอยู่ครับ ดอกนี่เอาได้บ่ล่ะเนี่ย โอ้ดอกนี่ เป็นเชื้อซะครับ เห็ดผึ้งแดงครับ เห็ดผึ้งซาลาเปาครับ หม่องละดอกสองดอกไปครับ ค่อยเก็บค่อยเล็มไปเนาะ ดอกน้อยมันครับเนี่ยดอกน้อยบ่เอาเอาไว้ เห็ดผึ้งไข่ครับ ผึ้งอันนี้เวลาเฮากินเนี่ย คือเฮากินไข่ขาวล่ะครับ แซ่บ พี้อีก เห็ดผึ้งเขาก่ำครับ ดอกนี่แก่แล้วครับ เบิ่ง โอ้ย โอ้ บ่ได้ดอกครับ เอาไว้เป็นเชื้อซะ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับ ความหมานของเฮาเนาะ ความหมานของเฮามื้อนี้ช่วงแรกๆ ก็ได้เป็นเห็ดก่อนะ มาบ่กี่ดอกหรอกครับ สำหรับเห็ดก่อ แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูง เห็ดผึ้งนกยูงก็มีประปรายครับ มื้อนี้ก็ได้บ่หลายดอกครับนี่ ก็มีดอกตูมดอกบานล่ะเนาะครับเนาะ ดอกใหญ่ดอกน้อยก็มีครับเนี่ย นี่ล่ะ ส่วนเห็ดอันอื่นบ่ว่าเป็นเห็ดผึ้งไข่ เห็ดผึ้งไข่ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งแนวรวมๆ ล่ะครับ มื้อนี้ก็ได้เบิ่ง นี่ สำหรับมื้อนี้เนาะ บ่มีเห็ดผึ้งอันใดอันหนึ่งที่หลาย แต่ว่าเห็ดผึ้งนกยูงนี่อยากหลายกว่าหมู่อยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ได้หลายครับ ก็ได้จักแกงน้อยๆ หนึ่งนี่แหละครับนี่ <laughs> แกงกินกับครอบครัวหนึ่งก็สิอิ่มพอดีแหละเนาะครับเนาะ ส่ำนี้ก็ได้ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ